สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เมื่อนี้พ่อสอกับสิพาพี่พาน้องไปพบกับปู่ฤาษีอินทร์ดำครับ แนวทางฮานอยครับวันที่แปด กันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มือว่านครับขอเท้าความไปถึงมือว่านก่อนครับมือว่านนี่ปู่ฤาษีอินทร์ดำให้ห้าน้อย ให้เล่าครับ เขาทั้งสามน้อยเลยครับพี่น้องครับมือว่านนี่เขาทั้งสามน้อย เขาตรงๆก็มีสี่หนึ่ง สี่สองนาะครับ แต่ว่ามี หาเจ็ดหาแต่ออกตัวกลับครับมันออกหาเจ็ดเนาะครับ เล่าเขาตรงๆคือกันครับ แปดสามครับ เขาสามน้อยครับเมื่อวานนี่พิเศษ ครับ ปกติ วี ไอ พี ครับ เข้าสามน้อยปู่ฤาษีอินทร์ดำเมื่อวานนี่ครับเมื่อนี้พี่น้องก็ล่องตามมึงเด้อครับตามปู่ฤาษีอินทร์ดำมึงครับ ห้าบาทหกบาทครับพี่น้องครับพ่อได้ค่าประทูเนาะครับ พี่น้องอย่าลืมครับ ห้าน้อยเมื่อวานนี่แตกสามน้อยแล้วครับปู่ฤาษีอินทร์ดำเลขบ่หลายตัวครับออกตรงๆเลยครับนี่สถิติเมื่อวานครับ สถิติเมื่อวานนี่ครับ เล่ากับแปดสามตรงๆ เข่าสี่หนึ่งสี่สอง เจ็ดห้านี่ออกตัวกลับครับออกห้าเจ็ดครับ แต่ว่าเลขเด่นปูวงกลมให้ เด่นสี่เด่นห้าครับ ผู้มักหลุดมักวิ่งก็ได้การเลยครับเข่าตรงๆครับเอาส่วนมือนี่สิเป็นยังไงพี่น้องก็ตามพศมาครับไปฟังไปเบิ่งน้ำกันครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้อ่าแม่ไร่กับปู่ฤาษีอินทร์ดำหมู่ว่านนี่ห้าน้อยสามห้าน้อยแตกค่ะอ่าเลขของปู่ฤาษีอินทร์ดำค่ะ เขาทั้งสามห้าน้อยค่ะเล่าวกับเขา อ่ามื้อนี้ปู่ฤาษีอินทร์ดำกับเจมีช็อตเด็ดๆให้อีกคือเก่าค่ะอ่าห้าน้อยสามห้าน้อยค่ะห้าน้อยพิเศษห้าน้อยธรรมดาห้าน้อย วี ไอ พี อ่ามื้อนี้อ่าแม่ไร่ก็ได้ไทยอ่าคลิปของมือวันที่ แปด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะอ่าเป็นห้าน้อยของมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ อ่าเมื่อวานช่องอ่าสอผ้าโชคกับเขาอ่าที่อั่นปู่ฤาษีอินทร์ดำ อ่า ได้ออก อัน ให้พ่อสอช่องพ่อสอพ่อโชคอ่ะ อ่าให้เบิ่งช่องนั่นก็ได้ค่ะ ถ้าบางคนบ่อ่าได้บ่บ่รู้จักช่องแม่ไร่พารวยก็อ่าช่องพ่อสอผ้าโชคเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ห้าน้อยอ่าสามห้าน้อยอ่าปู่ฤาษีสิมีช็อตเด็ดๆจังใดก็ให้แฟน เอฟ ซี ทางบ้านอ่า อดใจรอ เอา สวัสดีค่ะ ปู่ฤาษีอินทร์ดำ
อ่าสวัสดีเด้อลูกหลานแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายผู้มัก โชคมักลาภ ผู้ มีแต่ผู้เป็นมหาเศรษฐีทั้งนั้นเศรษฐี หวยลาวเศรษฐีหวยฮานอย ก็ยังว่า หมู่บ้านน่ะปู่ให้กับเขาทั้งสามฮานอยเขาทั้งลาวนั่นล่ะ ให้ลูกให้หลาน เฮ็ดอีหยังก็ยังว่าปู่ว่าถึงเขียน เขียนหนังสือก็บ่ใครเก่งปานใดดอกปู่ก็ได้ <coughs> เลยเมื่อมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาให้
มื้อนี้เอาแต่ฮานอยก่อน
เอ่อฮานอยมื้อนี้
มื้ออื่นก็ให้ลาวมื้อนี้ก็
มื้ออื่นปู่ก็สิให้ลาวเด้อ เป็นไดเนาะผู้ละคนก็สิได้อยู่เนาะผู้ละคนก็สิบ่ได้ <coughs> ปู่ต้องลงคลิปแรก <coughs> ลงคลิปแรกให้ลูกให้หลานเพื่อเป็นของขวัญกำนันให้ลูกให้หลาน เพื่อได้เป็นสิ่งตอบแทนเล็กๆน้อยๆให้ลูกให้หลานเพื่อได้เป็นแนวทางย้ำนะย้ำนะครับว่านี่เป็นเพียงแนวทางให้แก่ลูกแก่หลาน เพื่อได้มีทางเลือกดีกว่าเดา หวยฮานอยเนาะถึงสามฮานอย เมื่อวานก็เข้าไปเต็มๆ ทั้งสามฮานอยแล้วก็เรียกเล่าเข้าอีก มื้อนี้ปู่ฤาษีก็มาคือเก่าล่ะมาพ้อกับแฟน เอฟ ซี คือเก่า สำบายดีสุขุสุคนมื้อนี้ก็สิฝนตกแห้งฝนตกหลายแล้วบ้างน้ำท่วมเด้อพี่น้องผู้อยู่ลุ่ม ผู้อยู่ตรงเทิงก็บ่เป็นหยังดอกปู่เป็นห่วง เออ มื้อนี้สำหรับหวยลาวหวยฮานอยมื้อนี้ทั้งสามฮานอยเลขชุดเดียวซื้อได้ทั้งสามอย่างสี่อย่าง ทั้งหวยปกติพิเศษแล้วก็ธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี มื้อนี้ปู่มีช็อตเด็ดมาให้ลูกให้หลาน สำหรับลูกหลานผู้มาเขามาเบิ่งมาชมมื้อนี้อย่าลืม กด ไลค์ กดติดตามนำเด้อจากแม่ไล่พารวยแล้วก็อ่าพอสอพารวย
ส พาโชค
เออสอพาโชคสอพาโชค <laughs> กันว่าสอพารวย <laughs> คือสิรวยแต่บัดนี้เนาะบัดนี้เนาะ มื้อนี้เป็นอากาศดีที่บริสุทธิ์ครึ้ม ฟ้าฝนก็พอไปปล่อยฝนพอตกลิ่นๆตามปกติก็ มันก็ธรรมดาแล้วนะนี่เป็นหน้าฝนเนาะหน้าฝน ผู้พี่น้องบางคนก็ไปหาปูหาปลา หาอยู่หากินตามภาษาวิถีของชาวอีสานของเฮาของบ้านหน้าบ้านนอกบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เพียงเป็นแนวทางให้กับลูกกับหลานเพื่อได้เป็น อ่าเป็นทางเลือกจักหน่อยเฮาดีก็เฮาเดา สำหรับผู้บ่มักเลขผู้บ่มักเบอร์เด้อปู่ฤาษีต้องขอกราบประทานอภัยหลายๆขอขอโทษหลายๆสำหรับผู้มักก็ดีไป แต่ผู้บ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อลูกหลานคันผู้มักจังค่อยเบิ่งเนาะถ้าเฮามีโชคมีชัยพออยู่นำกัน มื้อนี้เป็นมื้อดี เป็นมื้อดีเลยเป็นมื้อวันเศรษฐี เป็นมื้อขุมเงินขุมทองมื้อนี้ ผู้ใดซื้อเลขซื้อหวยฮานอยมื้อนี้สิมีโชคสิมีชัยซื้อแล้ว ก็สิได้สบายมื้อนี้ คันพี่น้องเห็นแล้ว พี่น้องจดไว้เลยนะครับเด้อ จดไว้เลย แล้วพอพอได้ซื้อ มือแรงหวยฮานอยซื้อได้ถึงสามฮานอยครับพี่น้อง บ่ต้องไปเปลี่ยนมันออก มันออกก็ซื้อคือเก่าน่ะบ่ต้องตัดถิ่มเด้อ อันพี่น้องที่วงกลมไว้นี่คือปู่ฤาษีเน้นๆให้ สี่คู่ เน้นๆให้สี่คู่ ให้พี่น้องสบายใจ ให้เน้นๆให้ อ่ะ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งเด้อ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้ค่ะ
พยายามแคปหน้าจอไว้ลูกหลานเพื่อได้เป็นแนวทางอันนี้ย้ำ ปู่ฤาษีอินทร์ดำให้เป็นเพื่อเป็นแนวทางให้ลูกให้หลาน ว่ามันลูกหลานในสนับสนุนเล่นการพนันเด้อแต่ว่าอันนี้คือเป็นเกมการกีฬาเล่นเพื่อคลายเครียด เฮาก็จะเล่นหลายลูกหลานก็ได้
ให้ซื้อทั้งสามฮานอยแม่นบ่
แม่นทั้งสามฮานอยทั้งสี่ฮานอยนั่นแหละ
สามฮานอย
ฮานอยหยังก็ซื้อไปเลยเลขชุดเดียวนี่แหละ ทั้งวัน เพราะว่าสิเป็นเลขหวยหยังก็ตามสั่งเอาเลย
เดี๋ยวเด้อแม่แม่ไล่จะจะจะทวนให้ค่ะให้ซื้อทั้งสามฮานอยอ่ามีห้าสี่ศูนย์ หนึ่งหกสอง สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่เจ็ดหกสองหกสามห้าสามเก้าห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้า ที่เน้นๆก็มีวงกลมไว้ก็มีสี่เจ็ด หกสองหกสามหนึ่งห้าเด้อค่ะเด้อแฟน เอฟ ซี ทางบ้านก็ได้ปู่ฤาษีให้เน้นอ่ามีอยู่สี่คู่ค่ะมีสี่เจ็ดมีหกสองมีหกสามมีหนึ่งห้าค่ะยังไงก็อ่าให้แฟน เอฟ ซี ให้ซื้อทั้งสามฮานอยเลยค่ะเด้อ
คันบ่เข้าใจคันลูกหลานแฟน เอฟ ซี บ่เข้าใจยัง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 คาใจอยู่ก็โทรมาหาปู่ฤาษีเด้อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก สอง สาม ห้า หนึ่ง ย้ำ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก สอง สาม ห้า หนึ่ง หรือที่โทรมาหาแม่ไร่ก็ได้ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ด ตัวเบอร์ตัวของแม่ไร่เด้อเดี๋ยวปู่สิลงเขียนลงใส่หน้านี่ให้ของเบอร์ของแม่ไร่ เออ แล้วก็ให้ลูกให้หลาน พี่น้อง เอ่อของเบอร์ของแม่ไร่เนี่ยมันสิเป็นเอ่อ ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ด แม่ไล
พารวย
พารวย อันนี้เป็นเบอร์ของแม่ไล่เด้อแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายกันมีหยังกะหลังไมค์กันกะ อ่าปู่ยากปู่หยังครับปู่ใครหยังอยู่ก็โทรมาหาแม่ไล่ก็ได้ อ่าเบอร์ของแม่ไล่ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสองหกแปดเก้าเจ็ด โทรมาถามหลังไมค์ก็ได้เด้อครับเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นให้ลูกหลานแฟน เอฟ ซี ทั้งสิ้นนะครับเด้อให้ลูกให้หลานบ่มีบ่มีนอกบ่มีในให้ลูกให้หลานให้ด้วยใจบริสุทธิ์ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนขอให้ลูกให้หลานมีแต่โชคแต่ลาภ ซื้อแล้วก็ขอให้ลูกให้หลานได้อย่าเสียเด้อลูกหลานเด้อแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายทั่วประเทศ ก็ขอให้ได้รวยๆมื้อนี้ปู่คิดว่าคงปังปังปังแล้วก็รวยๆคือเก่านั่นล่ะ
เอาปู่ฤาษีทวนอีกดู เพื่อ เอฟ ซี ผู้เพิ่นเขามาทีหลังเพิ่นมาเห็น ทวน
ทวดเบอร์ไหนล่ะ
ทั้งสามฮานอยนั่นล่ะ
เอ่อทั้งสามฮานอยนี่ก็มีเนี่ยเห็นบ่ หวยสามตัวเน้นๆหวยฮานอยห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหกสอง เลขสองตัว สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด หกสอง หกสามห้าสามเก้าห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้า เน้นเน้นสี่คู่ก็คือหกสาม หนึ่งห้า หกสองสี่เจ็ดสี่คู่นี่ให้เน้นเน้น ฮานอยทั้งสามฮานอยให้เน้นสี่คู่นี่ ซื้อแล้วสบายใจซื้อแล้วนอนหลับฝันดี ซื้อแล้วบ่ผิดบ่เถียงซื้อแล้วคลายเครียดได้สบายน้อยๆเข้มๆสำหรับผู้มีงบหน่อยสำหรับผู้มีผู้มีเงินหน่อยงบหน่อยเด้อซื้อสี่คู่นี่ก็ได้ครับพี่น้อง หรือว่าพี่น้องเอาชัวร์ๆก็คือนี่แหละ ตามที่ปู่บอกนี่แหละ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
ปู่คิดว่าเขา สำหรับมื้อนี้ก็ให้ลูกให้หลานแล้วก็ขอให้ลูกให้หลานมีโชคมีชัย ซื้อแล้วให้ลำลำรวยๆทั่วหน้าทั่วตา สำหรับมื้อนี้ปู่ก็ให้เพียงเป็นแนวทางให้ลูกให้หลานดีกว่าเฮาเดา ซื้อแล้วแล้วให้ลูกให้หลานถือ มีโชคมีลาภกันสุขูสุคนเด้อทุกทั่วหน้า ย้ำเด้อครับเด้อคือหวยซุ่มนี้ ฮานอยซุ่มนี้ซื้อได้ทั้งสามฮานอยหมดมือหมดเว้นอยู่นั่นล่ะโดยที่บ่ต้องเปลี่ยนมันออกตัวใดก็ตามทางบ่ต้องตัดถิ่มออกก็ซื้อได้ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ตัดออกก็ได้
อืมออกคือเมื่อวานนี่ค่ะเขาสามทั้งฮานอยเลยค่ะเมื่อวานนี่เขาสามฮานอยเนาะเมื่อวานเนาะทั้ง
ซื้อแล้วบ่ต้องไปท้อใจทั้งสามฮานอยซื้อไปเลย ไม่มีคำว่าเสียใจมีแต่โชค และก็ลาภ ขอให้พี่น้องโชคดีสุขสุขคนเด้อมื้อนี้ ขอได้รับความขอบพระคุณจากแฟน เอฟ ซี หลายๆที่ซอยสนับสนุน ที่ได้ซอย ให้ เป็นกำลังแรงใจให้แม่ไล่พารวย ขอให้แม่ไล่พารวยแล้วก็แฟน เอฟ ซี ทุกๆท่านจงมีความสุขจงมีความเจริญ ความเจ็บจะได้ความไข้จะมีสำหรับมื้อนี้ปู่ฤาษีขอกล่าวคำว่า ขอให้พี่น้องโชคดีสู้คู่สู้คนเด้อสาธุ
ค่ะ ปู่ฤาษีอินทร์ดำก็ได้สรุปตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะเนาะของฮานอยค่ะมื้อนี้วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าเมื่อวานนี่ก็เข้าปังๆเลยค่ะอ่าสามฮานอยค่ะแฟน เอฟ ซี ถ้าผู้ใดได้เบิ่งช่องอ่าพศพาโชคค่ะก็แม่ไล่พารวยก็คงสิเห็นเนาะค่ะมื้อนี้ก็อ่าปู่ฤาษีอินทร์ดำก็มีช็อตเด็ดๆให้อีกคือเก่าค่ะจังไดค่ะอ่าแม่ไล่ขอฝากฝังนี่เด้อช่องแม่ไล่พารวยอ่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์นำแน่แล้วก็พศพาโชคค่ะจังใดก็แฟน เอฟ ซี ทางบ้านมื้อนี้ขอให้รวยรวยรวยกันสุขูสุขคนนะคะเด้อสวัสดีค่ะ